เวลาคุณพยายามโยงตะวันโยงอะไรว่าก้าวไกลอยู่เบื้องหลังเนี่ยในทางกลับกันสปปสเนี่ย
ใครอยู่เบื้องหลัง
ไม่รู้นะฮะ
ใช่ไหมเราก็เลยคิดเหมือนกัน
ผมก็อาจจะมีมุมคิดในใจแล้วกันครับแต่คิดดังหน่อย
อย่างคุณหมอวรงค์เนี่ยคุณรังสิมันก็น่าจะทราบดีอยู่แล้ว
ครับ
นะคุณหมอวรงค์เนี่ยแกก็คุยกับเรานะฮะบอกว่ามั่นใจเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นขบวนการมันมีการเชื่อมโยงกันก็เชื่อมโยงจากเหตุการณ์ต่างๆนะของสสพรรคก้าวไกลที่เคยอย่างที่บอกนะฮะไปเป็นนายประกันหรือการแสดงออกของสสก้าวไกลบางคนหรือสสก้าวไกลบางคนเคยมีคดีนั้นโน้นนี้อย่างเงี้ยเขาก็บอกเนี่ยเป็นขบวนการมีกลุ่ม NGO ต่างประเทศหนุนหลังอยู่แน่นอนมันต้องเชื่อมโยงกันแน่ๆคือปฏิเสธไม่ได้ว่าก็มีกลุ่มคนที่คิดแบบนี้
คือผมเนี่ยผมชอบยกตัวเองนะเพราะว่ามันจะได้ไม่ไปยุ่งกับคนอื่น
ครับครับ
แล้วก็ คือผมเนี่ย background ผมมันก็ชัดใช่ไหมผมเป็นนักกิจกรรมทางการเมือง
ครับ
ผมเคลื่อนไหวเพราะว่ามันมีรัฐประหาร ผมผิดเหรอฮะที่ผมจะโกรธพลเอกประยุทธ์ซึ่งวันนี้เป็นองคมนตรีไปแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะว่าเขารัฐประหาร แล้วเอาอำนาจที่ผมซึ่งเป็นประชาชนไป
ครับ
ผมไม่มีสิทธิ์โกรธเหรอฮะที่เขาจับกลุ่มคนเห็นต่างการที่ผมไป อยู่ที่บริเวณหอศิลป์กรุงเทพนะครับยืนอยู่เฉยๆแค่ต้องการยืนอยู่เฉยๆ15 นาทีเนี่ย
ครับ
สุดท้ายผมถูกทหารสลายการชุมนุมถูกฉีกผ้าออกมาเป็นชิ้นๆนะครับหลังจากนั้นผมก็มีคดีนะครับแล้วก็ พอผมโดนแบบนั้นเพื่อนๆของผมคนที่เขารู้จักผมมีสิทธิ์โกรธต่อผู้ที่กระทำกับผมแบบนั้นเหรอฮะเขาก็มีสิทธิ์นะครับแล้วไอ้การความรู้สึกแบบนี้มันก็สะสมไปเรื่อยๆมันไม่ได้แค่ผมโดนมันมีคนอื่นๆที่โดนแล้วมันมีคนที่เขามองอยู่แล้วเขารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วเขาก็แสดงออก เพียงเพราะว่ามันมีความ อุบาทเกิดขึ้นในสังคมไทยแล้วคนไม่พอใจกับมันเนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นขบวนการ มันกลายเป็น กลุ่มเคลื่อนไหวขนาดใหญ่ที่ต้องการล้มล้างการปกครองเลยฮะ ทั้งที่ในความเป็นจริงจุดเริ่มต้นของการล้มล้างการปกครองเนี่ยมันมาจากคนที่ต้องการขโมยประชาธิปไตย
ครับ
คนที่ต้องการคนที่ไปสมคบกับทหารเพื่อรัฐประหารไม่ใช่เหรอฮะ จุดเริ่มต้นมันคือตรงนั้นหรือเปล่าแล้วทำไมกลายเป็นว่าพวกเรา คือจำเลยของเรื่องนี้ แล้วเนื่องจากว่าผมเป็น activist ผมเคลื่อนไหว
ครับ
ผมก็เอาชนะไม่ได้เสียทีนึงเคลื่อนไหวแทบตายสุดท้ายก็มีแต่คดี แล้วผมก็ตัดสินใจว่างั้นผมสู้ในซีซั่นต่อไปเนี่ยด้วยการเป็นนักการเมือง เพื่อที่จะมาทำให้ประชาธิปไตยเพื่อที่จะได้มีโอกาสมาร่างกฎหมายเพื่อที่จะได้มามีโอกาสในการอภิปรายเพื่อที่จะได้มีโอกาส
ครับ
ในการที่จะดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหลายในการกัดกินประเทศไทยเนี่ย ตามกฎหมายที่มีเนี่ย ผมกลายเป็นขบวนการเคลื่อนไหวเลยเหรอฮะ คือผมไม่สามารถเข้าใจในสิ่งที่ logic ของคนที่พยายาม ประณามพวกเราได้เอาเลยครับคุณมีเครื่องไม้เครื่องมือวันนี้พวกผมเป็นฝ่ายค้าน
ฮะ
คุณพิสูจน์ให้ได้สิฮะ ว่าพวกผมเนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องการล้มล้างการปกครองจริงๆแต่ว่าการกล่าวหาเลื่อนลอยแล้วก็พูดซ้ำๆไปเรื่อยๆเนี่ยโดยหวังว่าคนจะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองโกหกเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าหยุดเถอะฮะมันทำร้ายประเทศไทยมามากพอแล้วเอาข้อมูลเอาหลักฐานมาเวลาผมพูดถึงเรื่องตั๋วช้างผมพิสูจน์ด้วยข้อเท็จจริงนะฮะ